โอ้ยไม่เอาหรอกแบบนี้
กล้องหน้ารถจับภาพวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุเอาไว้ได้แล้วก็ไม่มีใครคิดบอกว่า
เอ้ยมาจับกูนะกู
จอดรถอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆก็มีรถพุ่งเข้ามาชน
ติ้งนวดอยู่
ที่นวดทุกวันเนี่ย
ลองไปดูภาพก่อนฮะกล้อง
ที่บ้านนะ
ติ้งนวดไม่
วงจรปิดรถคันที่ถูกชนเนี่ยจับไว้ได้นะฮะ
มันไม่ได้เป็นแต่นวดเท้าเท่านั้น สมมติแม่ปวดขาใช่ไหม
ดูนี่
เออ
ตรงในพื้นที่
แม่ปวดขา
ทำไมติ้งไม่ใช้อ่ะ
นะครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอ
ติ้งมี
อ๋อมีอยู่
จังหวัด
อ๋อเหรอ
แล้ว
สงขลา
โอ้โห
ดูนะที่เราวงไว้
แล้วมันช่วยอะไรติ้งได้บ้าง
บอกอะไรให้นะอย่า
เป็นรถที่เหมือน
ติ้งเป็นรองช้ำไง
ทำตัวเป็นคน
กำลัง
อ๋อมันช่วยเรื่องรองช้ำเหรอ
ที่
ตอนแรกจังหวะเลี้ยวอ่ะคิดว่าไม่น่า
ทำตัวเป็นคนที่
ชินยัง
จะมาเจอกันพอตีวงไปแล้วแล้วเหมือนวงกลับมาตรงนี้
อะไรก็ซื้ออะไรก็ซื้อ เสียเงิน
ชินยังชินยัง
ไม่อยากให้คุณผู้ชมดูหมูหมาแถวนั้นเนี่ยวิ่งกัน
อืมชินแล้วเริ่มชินแล้ว
เออ
แตก
เริ่ม
เริ่ม
ตื่น
ชินแล้ว
โอ้
คือมันคงได้ยินเสียงเอี๊ยดหรือเห็น
มันยังไงบอกไม่ถูกเลยว่ะ
ไม่ถ้าแม่จะนวดขาแม่ต้องนั่งกับพื้นแล้วก็เอาขาแม่เนี่ย
ลักษณะที่มันผิดปกติของรถเก๋งคันนั้นดูนะฮะนี่
เอาขาแล้ว
หมายังวิ่งหันตุก
ใส่เข้าไปตรง
นวดขาด้วย
เต็มแบบนี้
ค่ะ
เราก็ไปคุยกับ
จังหวะนั้นมีคนอยู่ในรถด้วยได้ยินเสียงกรี๊ดดังตามมาหลังจากที่
มันยังไงไม่รู้เนาะ
เนี่ยสมมติ
ยาริส
นวดน่องได้ไหมหรือว่าเอาแค่เท้า
ได้น่องได้เนี่ยแม่เอาขา
เออ
เอา
ออกก่อนนะ
หัวก็ได้ถ้าหัวแย่นะ
แม่เอาขา
ไม่มา
เบียร์นะฮะบอกว่าเหตุการณ์เนี้ย
ออกก่อนเอาขาออกก่อน
เออ
สมมติติ้งนวด
เออเอาหัวหมาแย่ไว้
แม่เอา
ดี
มือก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
ทำงานแต่
เออน่องเออ
เขาทำอะไรก็ไป
ซื้อกับข้าวปากซอย
สมมติเนี่ยติ้งนวดน่องใช่
วุ่นวายกับเขาเลย
แล้วอยู่ๆ
ไหมเนี่ย
เออ
เออไอ้ร้อยหวายน่องเงี้ย
นะฮะเอาจริงคือเท่าที่ไปคุยคู่กรณีเป็นผู้ชาย
เนี่ยอย่างนี้ก็นวดได้เนี่ยแม่เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ถามว่าเมาไหมก็ไม่เมานะแต่
อืม
นวดน่องไงแม่แม่เดินเยอะ
อาการ ซึ่งคู่กรณียอมรับผิดทุกอย่างนะฮะตอนนี้
ใช่แม่ก็ต้อง แม่นั่งอย่างนี้ใช่ไหมหรือนอนก็ได้
ค่าซ่อมรถผมเนี่ย
โอ้
เออนอนนอน
ยเอ้ยหมา
ในการจ่ายที่กังวลกว่านั้น
เลียปาก
อืม
คือไม่มีรถใช้ต้องเอารถไปส่งของฮะรายได้วันละ 3,000 เนี่ยมันศูนย์ไปเลย
เอามันได้หลายโหมดใช่ไหม
เสียดายจังเลยเสียดายจังเลยเท่าไหร่
ได้หลายหมด
จอดซื้อของอยู่ ตรงนี้ได้แฟนผมซื้อของแล้วแกก็มา
อย่าไปหาซื้ออะไรที่
2,000ถึงไหม
เราอยู่แบบธรรมชาติ
ประมาณนั้นแหละพี่ต้อม
อืม
ไม่ต้องไป
ขับรถตรง
อะไร
ไม่ถึงพี่ต้อม
นั้นติด
ฟุ้งเฟ้อลูก
พันกว่าบาทเหรอ
อยู่จริงจังไว้
ติ
ตู้น้ำมันหยอดเหรียญก่อน
อยู่แบบธรรมชาติ
ที่โล่ง
อ่ะ
ว่าแม่ก็
นี่
มันจะมีตู้น้ำมัน
แม่ลองกดเปิดปิดเนี่ยกดตรงนี้อ่ะ
คน
เหมือนเขาพุ่งมาแล้วเขาหักหลบ
เนี่ยปิด
ปุ่มแดงปุ่มเดียวเลย
ก็จะชนตรงนี้แล้วก็เขาหัก
มุมเดียว
แหนมแม่นั้นน่ะแหนมเขา
หลบมา
แหนมหมูหรือแหนมเห็ด
หมู
อ๋อ
ไม่ตัง
โอ้ เออตามดี
คงจะเพลินอยู่คนเดียวแต่เนี้ยแม่เอ้ย
เออ
แม่ก็กลัวเสียใจก็ไป
คุยเขายอมรับผิดแล้วก็ไม่ได้คุยกับ
หมามันตกใจหมามันจะดูสำรวจ
ระวังมัน
ใช่ครับ
ใจ
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ตกใจเหมือนกันคุณผู้ชม
ไมโลบอกอะไรวะอะไรวะ
ไปจ้างเขานวดฝ่าเท้าก็100 กว่าบาทถ้านวด10 ครั้งก็ได้เครื่องนี้เครื่องหนึ่ง
โอ้
แม่ก็ มันก็ไม่ได้สิ้นเปลือง
ไม่ต้องเดินทางด้วย
ทำงานอ่ะดูนะแต่ว่า
ใช้ครีมกัญชานะทาเข้าไป
ฉันไม่ใช่คน
กันได้
ที่จะมา
ใช่แล้วก็ทางฝั่งคู่กรณียินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ด้วย
เจ็บปวดแค่ไหนก็ทนได้
ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นอุบัติเหตุ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดแม่จะอยู่ในวงการนวดเท้านะแม่จะเป็นคนนวดซะมากกว่าโดนนวดนะ
ไบค์คันหนึ่ง
แม่ทำเองก็ได้นวดเอง
ตรงนี้นะฮะ
เพลินสิ
ค่อนข้างเร็ว
เออหมาดูตัวนี้ดูคืออะไรวะ คืออะไรวะเออมันคืออะไรวะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น